Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ทุกคนที่บูชาเงินจบลงด้วยความตรอมตรม 1 ทิโมธีบทที่ 6 ข้อที่ 10 เพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ความโลภเงินทองนี้ที่ทำให้บางคนหลงไปจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์มากมาย เรื่องราวของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง กลายมาเป็นฆาตกรต่อเนื่อง และถูกจับดำเนินคดีอยู่ในเวลานี้ เพราะเงินได้เล่าเรื่องชีวิตของเธอออกมาแก่สังคมไทย คนมากมายอาจจะประณามเธอว่าโหดร้ายอำมหิต แต่นั่นเป็นการแสดงออกมาจากหัวใจของเธอที่บูชาเงิน เมื่อเงินคือพระเจ้าในชีวิตของเธอ เงินสำคัญกว่าชีวิตผู้คน เงินสำคัญกว่าสามี เงินสำคัญกว่าเพื่อน และเงินสำคัญกว่าชีวิตผู้คน เงินที่เธอโหยหายกย่องบูชาได้แสดงผลออกมาแล้ว วันนี้ชีวิตของเธอต้องตรอมตรมด้วยความทุกข์เพราะเงินที่เธอบูชา และผลของทาสของเงินก็คือ ความตาย เราต้องไม่บูชาเงินแทนพระเจ้า แต่เราใช้เงินเพื่อพระองค์ ชีวิตของเราจึงไม่จบลงเหมือนอย่างเธอ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ